สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek นะจ๊ะรายการที่คุณพบกับการ review มือถือรูปแบบใหม่จริงฮะ เพราะเรานั้นไม่มีผักเราก็ไม่มีพวกด้วยนั่นเองนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Lenovo Vibe Shot นะฮะ ตัวนี้นะฮะ การออกเสียงคำนี้นะฮะน่าดูไปเช็คมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะ มันจะมีออกเสียงแยกสองแบบ Vibe กับ Vibe Vibe ประมาณเนี้ยเอาว่าคุณจะออกเสียงว่า Vibe Viber หรือว่า Vibe ก็น่าจะโอเคนะฮะถ้าวิธีเช็คมามันอ่านได้ 2 แบบก็เป็นแบบ UK กับแบบ US นะฮะเท่าที่เช็คมาแต่ว่าคุณจะอ่านอะไรก็อ่านไปนะฮะก็คือ Lenovo Shot แล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันนะแต่นัดดูขอเรียกว่า Vibe Shot แล้วกันเพราะว่ามันจะเรียกง่ายหน่อยนะฮะคุณปากนะดูนิดนึงนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นมือถือที่ออกแบบมาได้ดูดีมากๆนะฮะคือคุณจะเห็นเลยว่ามันสวยมากแต่ว่าเนื่องจากมันสวยเนี่ยก็จะเป็นรอยนิ้วมือง่ายแต่เดี๋ยวจะเช็ดรอยนิ้วมือให้ดูว่าพอเช็ดแล้วมันยังดูดีมีชาติตระกูลขนาดไหนนะนี่ฮะพอเช็ดมาแล้วเป็นไงล่ะดูดีมีชาติตระกูลก็ยังมีรอยนิ้วมืออยู่มันต้องจับนะฮะดังนั้นแนะนำว่าเวลาใช้เนี่ยให้จับแบบนี้นะฮะข้างหลังจะได้ไม่เป็นรอยนิ้วมือจะบ้าแล้วไม่ใช่แล้วนะฮะก็ต้องเป็นรอยนิ้วมืออยู่แล้วฮะแต่ว่าสวยดีเหมือนกันนะฮะก็ทำออกมาได้ดูดีมากอย่างที่บอกฮะว่ามันดูหล่อจริงๆนะฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเป็นโทรศัพท์ที่หล่อมากนะฮะแล้วก็แมนมากนะฮะทางขวาจะมีปุ่มหนึ่งฮะที่ทุกคนอาจจะงงๆนิดนึงนะปุ่มนี้จะมีปุ่ม Auto Pro ก็คือปรับเป็นแบบกล้องโหมด auto หรือปรับเป็นแบบ Pro ก็ได้นะฮะและนี่คือปุ่มชัตเตอร์นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะว่าการที่มีปุ่มแบบนี้จะทำให้เราได้รับประสบการณ์ในการถ่ายรูปที่ดีฮะจะกดค้างไว้เพื่อเข้ากล้องถ่ายรูปก็ได้เช่นกันนะฮะฮัลโหลนะฮะตอนนี้เรายังไม่อยู่ในช่วง <laughs> รีวิวกล้องนะฮะกดให้ดูเฉยๆเรามาดูก่อนดีกว่าฮะ เจ้าตัวนี้ใช้ CPU เป็น Snapdragon 615 นะฮะ RAM เนี่ยเป็นแบบ3 กิกนะฮะ ความเร็ว bus ถ้านั้นดูเช็คมาไม่ผิด 800 MHz นะฮะ เป็นแบบ Single Channel นะฮะ หรือว่าช่องเดียวนั่นเองนะฮะ การ์ดจอฮะ Adreno 405 นะฮะ วิ่งด้วยความเร็ว 550 MHz นั่นเองนะฮะบางคนถามว่าพี่ครับ ถ้าเกิด RAM 3 กิกมีต้องเร็วสุดๆเลยใช่ไหมนะฮะ มันก็จะเป็นความเข้าใจอีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ สมมติเข้าเว็บแล้วกันเนี่ยฮะ สมมติถ้าดูเข้าเว็บมาเนี่ยฮะเพื่อมาดูตัวของเว็บนะฮะ คุณเห็นว่า มันก็จะประมาณเนี้ยฮะ มันจะเห็นไหมว่ามันเห็นไหมมันเห็นไหมคุณเห็นบางอย่างปะเอาใหม่นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรบางอย่างไหม ตึ๊บ พอปัดขึ้น ปัดขึ้น เห็นไหมปัดไปสักพักหนึ่งมันค่อยมาเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยฮะ ก็จะแบบนี้ฮะถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ฮะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยอย่างที่เราดูเคยพูดไป CPU มันอาจจะคิดไม่ทันในบางครั้งนะฮะส่วนเราเข้า soccersuck นะฮะ .in.th นะฮะ ปึ๊บนะฮะมานะฮะ ถ้าเป็นเว็บนี้ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะจริงเรื่องการเล่นเว็บเนี่ยมันก็สบายๆอยู่แล้วฮะอาจจะมีบ้างในบางเว็บที่อาจจะมีฟังก์ชันบางๆที่มันทำให้ดูแงกขึ้นมาบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ย Snapdragon 615มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะเนี่ยจะเห็นขาวๆขึ้นมาแวบๆนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาปึ๊บอย่างงี้นะฮะก็จะได้เห็นบ้างนะฮะใน CPU ของ Snapdragon 615 อยู่แล้วนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนตัวนี้ให้รอมมาถึง32 กิกเลย อันนี้คือชอบมากสำหรับนดุดเนี่ยมือถือรอมเยอะไว้ก่อนเนี่ยชอบสุดๆแล้วนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็เก็บอะไรได้เยอะแล้วก็การอ่านข้อมูลนะฮะจาก eMMC หรือว่าเป็นฮาร์ดแวร์ในตัวเครื่องเนี่ยมันจะอ่านได้เร็วกว่าพวก Memory Card นะจ๊ะแล้วตัวนี้เนี่ยจุดเด่นอยู่ที่กล้องนั่นเองฮะกล้องตัวนี้เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะฮะและเขียนชัดเจนว่ามี OIS ก็คือระบบการสั่นนั่นเองนะฮะแฟลชเนี่ยจะเป็นแบบ tri LED อะฮะก็คือแฟลช3ดวงอะฮะแต่มันมีสีส้มสีเหลืองครบเลยคือโทนออกมาแสงมันจะไม่ขาวว่ามันจะอมเหลืองๆอุ่นๆก็คือดูสวยขึ้นไม่เป็นผีว่านเถอะเอาล่ะตัวนี้นะฮะท่านดูไปเช็คมาคือตัวของกล้องเนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung นะฮะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็เลนส์ด้วยนะฮะอันนี้หาข้อมูลยากมากๆนะฮะก็หามาได้เท่านี้นั่นเองแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยไม่รู้ด้วยเป็นของอะไรนะฮะก็ดูไม่ได้นะฮะเอาล่ะในพูดถึงเรื่องกล้องเราขอรีวิวเรื่องกล้องก่อนเลยละกันเพราะว่านี่คือมือถือเน้นกล้องไงฮะเราต้องรีวิวเรื่องกล้องก่อนเลยฮะแล้วเราก็มีรถคันเดิมมารถจิ๋วๆของเราเนี่ยนะฮะจะมาโฟกัสนะฮะการ auto focus ทำได้ค่อนข้างเร็วนะฮะอยากให้ทุกคนได้ดูนะฮะ1 2 3เป็นไงเร็วไหม ตึ๊บนี่เร็วมากนะฮะแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องเอื้อมมือไปกดเลยเพราะว่าคุณสามารถใช้ปุ่มชัตเตอร์กดได้เลยคราวนี้นะดุดสบายแล้ว เนี่ยฮะมือนะดุดไม่ได้นิ่งมากนะมี OIS การสั่นพอนะดุดมือสั่นๆบ้างเนี่ยถ่ายออกมาดูซิว่าภาพจะเป็นอย่างไรนะฮะ ถ่ายมาปุ๊บ นี่ไงยังถือว่าค่อนข้างจะนิ่งนะค่อนข้างนิ่งเอาภาพนี้อาจจะสั่นเกินนะฮะอ่ะประมาณนี้นะฮะแต่คงไม่มีใครถ่ายรูปแล้วมือสั่นเป็นเจ้าเข้าเหมือนที่หนูทำเมื่อกี้หรอกนะเดี๋ยวถ่ายใหม่1 2 3เรียบร้อยฮะ ก็จะ ถ่ายรูปได้แล้วนะฮะนี่ไงตัวรถนิ่งเลยแต่ว่าตัวของเสาเมื่อกี้มันสั่นนะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะใช้ได้เลยสำหรับเรื่องของกล้องนะจ๊ะคราวนี้เนี่ยไอความฉลาดของมันอยู่ตรงนี้ฮะก็คือโหมด smart นั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยสามารถจะเปิดแล้วก็ปิดได้นะฮะอยู่มุมนี้โหมด smart ดียังไงฮะโหมด smart เนี่ยมันฉลาดมากฮะอย่างนี้รูปมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยหลักการทำงานของโหมด smart ของ Lenovo ตัวนี้นะดุดลองเช็คแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับการดึง HDR ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะเกือบตลอดเวลาเจอแสงเยอะๆในวัตถุหรืออะไรที่มันมีความไม่เท่ากันเนี่ยเหมือนมันซัด HDR ให้เลยเหมือนนะไม่รู้มันยิง HDR หรือเปล่าแต่มันเหมือนว่าเป็น HDR นะฮะนี่ส้มตำฮะ ไก่ย่าง มันรู้เลยว่าณดุจเนี่ยจะถ่ายอาหารพอมันรู้ว่าณดุจจะถ่ายอาหารปุ๊บเนี่ยมันดึงสีนะฮะโทน warm ขึ้นมาเลยนะฮะ อันนี้ถ่ายวิวธรรมดานะฮะมันก็จะไม่ดึงสี white balance แบบ warm ออกมาก็จะเป็นสีปกตินะฮะความคมชัดก็ถือว่าทำงานได้ดีถ้ามีแสงเนี่ยถือว่า work มากๆทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะอันนี้ถ่ายอาหารนะฮะถ่ายอาหารก็คือออกมาสวยมากๆนะฮะ ถ่ายอาหารเนี่ยออกมาดีมาก white balance ในร้านต่างๆนะฮะก็ไม่ได้เหลืองจนน่าเกลียดอะไรนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ฟ้าเลยนะถือว่าออกมาโอเคถือว่าชอบนะฮะความละเอียดของออริกาโนนะฮะของ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราได้ดูอย่างภาพถ่ายอยู่แล้วนะฮะตัวนี้สยามพารากอนนะฮะอันนี้คือถ่ายแบบไม่ย้อนแสงก็คือแสงมันจะเข้ามาทางนี้แล้วดูก็ถ่ายไปทางสยามพารากอนนะฮะออกมาเนี่ย ทำได้ดีเลยค่อนข้างจะดูดีเลยนะฮะทำมาได้ค่อนข้างดูดีมากนะฮะแต่พอย้อนแสงหนักๆปุ๊บเนี่ยนะฮะโหมด smart ปุ๊บเนี่ยภาพออกมาโดยรวมเนี่ยค่อนข้างมืดนะฮะแสงมัน over ไปอ่ะมันหนักไม่รู้มันตัดแสงยังไงของมันก็คือมืดไปเลยนะฮะแถมมีของแถมด้วยคือมีสายรุ้งโหนี่นะฮะมีสายรุ้ง2รูปติดเลยนะฮะ3รูปแล้วแล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยๆหน่อยก็โอเคฮะไม่ได้แย่นะฮะโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นมือถือที่มีกล้องที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะฮะและเมื่อเราอยู่ในโหมดกล้องนะฮะโหมด smart ปุ๊บเนี่ยพอเราปรับเป็นแบบ pro แล้วก็เลื่อนฮะกึก จะเปลี่ยนเป็นกล้องแบบมืออาชีพขึ้นมานะฮะ ก็จะมีให้เราปรับเหมือนเดิมฮะ ค่าชดเชยแสง ISO นะฮะ เริ่มต้นที่ 100 ถึง 1,600 นะฮะ Speed Shutter นะฮะ เริ่มได้ตั้งแต่ auto นะฮะ แล้วเป็น1/15 แล้วก็ไปถึง 1 ธรรมดานะฮะ แล้วก็จะมีโหมดตัวนี้ฮะ ตัว B-boy เนี่ยนะดูกดแล้วเนี่ย ก็จะเจอเป็นคล้ายๆกับการเล่นแสงเล่นสีอะฮะ เวลาคุณถ่ายภาพในเมืองแล้วเห็นเป็นเส้นๆไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งส่วนตัวนะดูไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ มันก็จะถ่ายภาพได้แบบประมาณหนึ่งก็คือการเล่นแสง เช่น คุณเล็งไปที่เพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนทำเป็นตัว O อย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นเป็นตัว O ประมาณเนี้ยฮะ ก็คือทำให้อัตโนมัตินั่นเองนะจ๊ะ มี white balance นะฮะประมาณนี้นะฮะ กล้องหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ คุณภาพของภาพถ่ายฮะมีแบบดีมากดีมีมาตรฐานนะฮะ คุณภาพความละเอียดเป็นแบบสูงสุดมาตรฐานนะฮะ อัตราส่วนมีแบบ 16:9 4:3 1:1 ก็คือแบบ Instagram นะจ๊ะ โหมดแคมราฮะมีแบบสัมผัสกำหนดเวลาจับรอยยิ้มนะฮะมี HDR ฮะจะปิดหรือจะเปิดก็ได้นะฮะแล้วก็มีการวางระดับ3ทิศทางฮะตัวนี้ก็คืออย่างที่นดูบอกไปก็คือ เมื่อกล้องเราเอียงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ตรงนะพอมันตรงปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นสีฟ้าขึ้นมานะฮะ ปึ๊บนะฮะก็สามารถถ่ายวิวหรือถ่ายอะไรได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะเวลามันตรงนั่นเองนะจ๊ะมาดูกล้องหน้าบ้างดีกว่านะฮะกล้องหน้าเนี่ยจะค่อนข้างออกมาดูดีมากๆนะฮะมีหลายแบบให้เลือกนะฮะก็จะมีสามารถที่จะเติมแสงได้ด้วยนะฮะเป็นแสงสีชมพูนะฮะกรอบตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีชมพูนะฮะปิดใช้งานนะฮะก็ได้คุณภาพของภาพถ่ายตัวนี้มีแบบ Ultra HD ฮะกล้องหน้าถ่ายแล้วจะค่อนข้างคมจะไม่ค่อยสูญเสียรายละเอียดเท่าไหร่นะฮะมีโหมดแคมราฮะก็คือการถ่ายภาพตัวเองโดยไม่ใช้ระบบสัมผัสนะฮะมีกำหนดเวลาได้ว่าเราจะถ่ายยังไง ซึ่งแนะนำนะสำหรับสาวกเซลฟี่เนี่ยนั่นดูบอกเลยว่าเวลาคุณใช้มือกดชัตเตอร์หรือว่ากดปุ่มนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างสั่นถ้ามือคุณไม่นิ่งพอ แนะนำให้กำหนดเวลาแล้วกดแล้วยืดออกไปแล้วถือรอแบบนี้คุณจะได้ภาพที่ดีกว่าทุกรุ่นเป็นอย่างนี้ฮะ Oppo R5 นะดูก็เป็นอย่างนี้นะฮะภาพสะท้อนก็คือโหมด Mirror นั่นเองนะฮะแล้วก็โหมด Beauty เนี่ยจะมีระบบ 1-7 นะฮะเนี่ยฮะเราก็สามารถลดได้ฮะอันนี้แบบ 1 ก็ยังถือว่าใสนะใสเลยนะฮะแบบ 7 มันก็จะมัวๆหน่อยหน้าก็คือมันก็ beauty ขึ้นนะมันก็ดูดีขึ้นนะเงยหน้านี่มุมฆ่าตัวตายฮะเนี่ยฮะมุมฆ่าตัวตายก็ยังถือว่าโอเคโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นกล้องหน้าที่ดีมากๆของ Lenovo นะฮะเป็นมือถือที่เหมาะกับการเป็นกล้องทั้งหน้าและหลังออกมาคุณจะเอาไปเซลฟี่คุณจะเอาไปถ่ายรูปอะไรก็ตามแต่ของคุณเนี่ยทำได้ดีไม่ต้องห่วงเลยสำหรับกล้องหลังนะฮะก็จะมีโหมดอีกอื่นอีกนะมีพาโนรามานะมีทิวทัศน์ตอนกลางคืนแบบซูเปอร์นะฮะเดี๋ยวนะดูไปลองถ่ายให้ดูด้วยนะฮะมี HDR แบบศิลปะมีเบลอพื้นหลังนะฮะถ่ายภาพตนเองแบบพาโนรามาคือแบบกว้างๆนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรปีทองแปลมาได้ก็คงเป็นแสงถนนเหมือนเดิมอะไรฮะเดี๋ยวนะดุดก็จะเอาตัวอย่างภาพถ่ายคือให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกันเลย หลังจากที่คุณได้ดูตัวอย่างภาพถ่ายเสร็จแล้วนะฮะเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าฮะเรื่องของการเล่นเกมฮะเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็น Adreno 405 เนี่ยนะฮะย่อมต้องทดสอบเกมฮะว่าการที่เพิ่มแรมเข้าไปเนี่ยจะทำให้การเล่นเกมนั้นดีขึ้นหรือไม่นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนยังงงๆบ้างหรือบางคนอาจจะเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีหลายๆแบบนะฮะหลักๆเนี่ยฮะก็คือ CPU นะฮะส่งการทำงานไปที่ Cache ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็ส่งกลับไปที่ RAM ใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็จริงๆก็ต้องไปที่การ์ดจออะไรเงี้ยทำงานร่วมกันหมดอะไรฮะเอาเป็นว่าจริงๆถ้ามันมีเยอะมันก็ดีกว่าไม่มีแหละฮะว่าง่ายๆนะฮะ22 ตรงนี้นะฮะลำโพงเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมฮะก็คือมีอันเดียวก็คืออันนี้เหมือนเดิมนะฮะเอามือปิดก็คือจะเงียบอันนี้จะเป็นรูซ่อนไมโครโฟนเหมือนเดิมนะฮะสวยจริงๆนะฮะคือมันออกแบบมาโอ้โหหล่อมากเลยว่ะดูดิ มันหล่อมากเลยอ่ะมันแบบมือถือที่แบบ ถือแล้วหล่อมากอะฮะ นี่ฮะ อย่างที่เห็นนั่นแหละฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้ลองหลายเกมเลยฮะดูเตรียมไว้ 4-5 เกมฮะ ยิงก่อนได้เปรียบฮะ ยิงก่อนได้เปรียบฮะ นะฮะ มีใครเคยรู้ไหมว่ามาถึงตรงนี้จริงๆแล้วเราจะมีกระสุนกี่นัดฮะอย่าเพิ่งมองนะมีกระสุนกี่นัดจะได้ไหมทุกครั้งเราเริ่มเล่นเกมโนวานะฮะ เราจะเหลืออยู่18นัดนั่นเองนะฮะ แท็บแล้วนะฮะเรากระโดดดึงลงไป นะฮะกระโดด มาแล้ว นะฮะกึก นะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะการ์ดจอเนี่ยฮะ Adreno 405 มันประมาณนี้แหละฮะ เห็นบางอย่างไหมนั่นแหละฮะอย่างที่พูดไปแล้วฮะ นี่นะ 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 นะฮะ แต่จริงอย่างที่ว่าแหละฮะโนวา 3 มันดูมีปัญหากับการ์ดจอหลายๆรุ่นนะฮะ เนี่ยฮะเห็นอะไรไหมนั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ นี่แหละฮะ ก็คือทุกคนจะเห็นชัดเจนพร้อมกันดูแล้วว่ามีอาการแหลกเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ถ้าเราไม่พูดเข้าข้างเกินไปก็คงจะเห็นเรามาลอง Asphalt 8 บ้างดีกว่านะครับ Asphalt 8 เดี๋ยวเราจะปรับเป็นแบบ High เลยนะกราฟิกสูงสุดเลย นี่ฮะเดี๋ยวนี้เลยปรับแบบสูงเลยพอออกปุ๊บมันให้เรา restart นะฮะ ก็เริ่มใหม่นะฮะเดี๋ยวก็จะเข้าเกมใหม่ครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะมาแล้วฮะ Asphalt 8 ของเรานะฮะเราก็จะเล่นโดยที่ไม่ต้องสอนอะไรทั้งนั้นนะเพราะเราเป็นเซียนนะสมัยก่อนเขาเรียกว่านดุด Asphalt 8 นะฮะ นั่นคือฉายาที่เพื่อนๆเขาเรียกกันนะฮะจริงไม่ค่อยเปิดเผยแล้วเนี่ย นะฮะว่าแต่ว่า Asphalt 8สมัยเรียนมีแล้วเหรอ แล้วฮะเกมก็มาฮะเนวาดานะฮะเล่นมันตดานนี่แหละ เริ่มเกมมา เล่นมันตดานเนี้ยนะฮะ ลุยกันเลย แล้วดู Asphalt 8ฮะชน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 นี่ฮะ ชนก่อนได้เปรียบเนี่ยฮะเศษแก้วเศษเกิลหายไปไหนหมดฮะ Where is my เศษแก้วฮะ เศษแก้วฉันล่ะเวลาชนอะเวลาชนเศษแก้ว เวลาชนเศษแก้วหายไปไหนไม่รู้แต่มีฝุ่น มีฝุ่น โอ้โหชนตัวเอง ลืมเบรก เซ็นเซอร์ใช้ได้เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ ลืม drift ลืม drift โอ้โหลืม drift ฮะ เนี่ยแซงไปก่อนจะได้ชนแซงไปแซงไปแซงไป นั่นแหละเดี๋ยวดูจะเบียดมันเดี๋ยวนี้เนี่ยฮะมันไม่มีเศษแก้วออกมาฮะ Where is my เศษแก้วฮะ ปกติมันจะมีใช่ไหมเศษแก้ว นะฮะ มาแล้วที่หนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ โอ้ my god แอมพลาด miss ฮะ miss พลาด นะฮะ ถ้าเป็น Asphalt 8ก็ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเหมือนเอฟเฟกของเศษแก้วมันหายไปหรือเปล่านะฮะน่าดูคลิปเองเปล่าใครเป็นเซียน Asphalt 8บอกนะดูทีฮะเอ้ยลืมไปเมื่อกี้เรียกตัวเองว่านะดู Asphalt 8นี่หว่า นะฮะ จะในตากลางอากาศไม่ได้ฮะในตากลางอากาศไม่ได้ โดนแน่โดนแน่โดนแน่ โดนไปดิเนี่ยฮะมันไม่มีเศษแก้วฮะ จริงๆมันต้องมีใช่ไหมเศษแก้วเนี่ย นะหรือว่านาดูทำอะไรผิดกรุณาชี้แจงด้วยฮะ แต่เป็นว่าถ้าคุณว่าคุณอยากเล่น Asphalt 8แล้วก็คุณเล่นได้ฮะจบนะฮะเล่นได้นะฮะ แม้ว่าเศษแก้วจะหายไปก็ตามนะฮะ เดี๋ยวก่อนฮะขอบี้ที่หนึ่งก่อนฮะอารมณ์ไม่ดีฮะขอบี้ที่หนึ่งวันนึงฮะ โอ้โหตามที่หนึ่งไม่ทันเลยฮะขี้โกงจริง นี่ฮะมันขึ้นได้เราก็ขึ้นได้ฮะ โดนไหมที่หนึ่งทำไมไม่ขึ้นสะพาน ทำไมต้องชนกล่อง นี่ฮะ บีที่หนึ่งแล้วฮะโดนแน่ที่หนึ่งที่หนึ่งโดนแน่ ที่หนึ่งโดนแน่ โดนแน่แน่ โดน แล้วแหละ อ้าวชนนั่นไง นี่คือผลของการอาฆาตแค้นคนนะฮะไม่ดีเลยนะฮะจริงๆแล้วไม่ดีอ่ะก็ Asphalt 8 เล่นได้นะฮะเราจะไปเกมอื่นด้วยกันเลยนะฮะ Truck Driver นะบางคนถามพี่ครับ Unity คืออะไร Unity เนี่ยมันจะเป็นใครที่สร้างเกม Android เนี่ยจะทราบนะว่ามันคือการสร้างเกมด้วย Unity เขาจะรู้กันอะเวลาคุณไปสมัครเรียนพวกเขียน Android อะไรเงี้ยบอกไปเลยพี่ครับผมอยากเขียนเกมด้วย Unity ครับนะมันก็จะมีคนสอนอยู่นะฮะซึ่ง Unity ก็ได้รับความนิยมแล้วคนใช้เยอะก็ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันฮะนดุดไม่ใช่ developer นะฮะ ไปไงอะ นี่ฮะ อันนี้ เขาบอกว่าเป็นเกมที่สมจริงที่สุดนะฮะเกมหนึ่ง นะฮะ ตกเขาตาย ทำไงอ่ะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ นี่คืออะไรอ่ะตายแล้วเหรอ อะไรอ่ะ เอาใหม่ทำไมกากเงี้ย เอาใหม่ โอ้ไม่มีทางแก้ให้เลยเหรอเอ๊ะหรือเขามีทางแก้ให้เรา ไปละ นี่ ไม่ล้มแล้วสมัยก่อนเขาเรียกว่านดุด รถบรรทุก นะ ไม่มีล้มเว้ย ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกอะไรเนี่ยทำอะไรกัน ทำไมลบ 1,000 อ่ะ ทำไมเราทำอะไรผิดอ่ะ ทำไมเกมไม่บอกบอกสิบอกสิตาย โอเคปล่อยฉันตายเถอะ เอานะ อ่ะนี่คือเรื่องของการเล่นเกมนะฮะก็จะมานี้ส่วนนดุดเรื่องเกมของ Hearthstone นี่นดุดลองเล่นดูแล้วก็จะมีแบบกึกๆบ้างอะไรเงี้ยตามสไตล์615นะฮะดังนั้นเรื่องเล่นเกมเนี่ยหนูให้ไปทางกลางค่อนข้างสูงแต่ไม่ถึงขนาดดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะคือแบบกลางค่อนข้างสูงละกันนะจ๊ะเรามาดูเรื่องอื่นกันต่อดีกว่านะฮะสำหรับเรื่องของจอภาพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจอที่ดีมากนะฮะคือนดุดเนี่ยได้ลองใช้อยู่สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าสีสันจอมันเข้มคุณดูสีแดงดิมันเข้มปี๊ดเลยอะแดงแบบแดงแดงอะนะเยี่ยมมากๆนี่ก็คือตัวอย่างของภาพนั่นเองนะที่เราเล่นบน Lenovo Vibe Shot นะฮะเป็นไง สีสันดีมากนะฮะแล้วมุมมองจอดีมากเหมือนเดิมฮะตามสไตล์แหมถ้าทำมาขนาดนี้แล้ว มุมมองจอไม่ดีก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วฮะยอดเยี่ยมฮะ ถือว่าโดดเด่นมากฮะส่วนลำโพงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะไม่ถึงขนาดดังหูแตกอะไรนะฮะก็คือกลางๆก็คือได้ยินนะฮะพูดกันประมาณนั้นดีกว่านะจ๊ะสำหรับตัวนี้นะก็เป็นเครื่องศูนย์นะฮะก็จะมีตัวของระบบนำทางมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระบบนำทางที่แถมมาใน Lenovo เป็นอย่างไรนะฮะอันนี้เราก็จะเปิดการเข้าถึงตำแหน่งนะแบบความแม่นยำสูงไปเลยนะฮะตอนนี้ออนไลน์แล้วฮะตอนนี้มันยังแจ้งเราอยู่ปารีสโอ้แป๊บเดียวเรามาถึงกรุงเทพมหานครแล้วฮะเร็วมากแล้วไงต่อฮะแล้วไงต่อ รู้ไหมถูกไหมเดี๋ยวดูซิจะสู้ Google Map ได้ไหม ปื๊ดมาแล้วฮะ โอ้โห ยอดเยี่ยมฮะ รวดเร็วทันใจแถวๆนี้แหละนะฮะ อันนี้ไปอิงจากแผนที่อะไรมาเนี่ยแต่ว่าถูกนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะฮะโอเคนะเนี่ย นะฮะก็เป็นแผนที่นำทางของ Lenovo ที่ติดมาให้นะฮะ เนี่ยโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะฮะอยู่นี่นะฮะ มันไม่ยอมบอกเข็มทิศเรานะเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองใช้ Google Map ที่เราถนัดดีกว่าฮะเพราะว่ามันน่าจะมีบอกเราได้ว่ามันมีเข็มทิศหรือเปล่านะฮะ นี่มีเข็มทิศจริงๆด้วยฮะมันต้องมีอยู่แล้วฮะแหมราคาขนาดนี้ไม่มีเข็มทิศนี่เอาไปเผาด้วยฮะมีอยู่แล้วนะใครจะซื้อไปนำทางเนี่ยถือว่าโอเคนะฮะตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งเลยนะก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะฮะคือไม่ได้หมดเร็วเวอร์อะไรนะฮะอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะฮะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าเล่นหรือว่าไม่น่าเล่นตรงไหนบ้างนะฮะสำหรับสิ่งที่เป็นจุดเด่นกันเลยดีกว่านะจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของกล้องเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างประทับใจนะฮะค่อนข้างเบลอที่แสงน้อยอาจจะดูเบลอๆไปบ้างนะฮะก็คืออาจจะไม่ได้ปริ้งขนาดนั้นนะฮะด้วยราคาที่ต้องบอกว่าเปิดมาไม่แพงนะเปิดมาแค่ 11,900 นี่ไม่แพงเลยถือว่าค่อนข้างถูกแต่ว่าตอนมีแสงนิดนึงก็คือสว่างหน่อยละกันไม่ต้องถึงขนาดสว่างจ้าอะไรเงี้ยก็คือทำมาได้ดีนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการย้อนแสงอะไรบ้างที่อาจจะต้องเปิด HDR เองนะฮะถ้าใช้โหมด smart อาจจะมีมึนๆนิดหน่อยนะฮะโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นกล้องที่ดีมากมากมากตัวหนึ่งอยู่ดีนะฮะในราคาแค่ 12,000 เนี่ยนะฮะคุณได้กล้องระดับนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะกล้องหน้าถือว่าทำได้ดีมากนะฮะน่าจะดีที่สุดตั้งแต่ Lenovo เคยทำกล้องหน้ามาเลยนะครับรู้สึกอย่างนั้นเลยนะว่าค่อนข้างดีมากๆแต่ว่ากล้องหน้าอยู่ทางซ้ายนะดังนั้นสาวๆที่มุมสวยอยู่ทางด้านขวาก็ควรจะพิจารณาตรงจุดนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปก็คือกลางค่อนข้างไปทางสูงแต่แบบสูงจัดๆเนี่ยบางทีมีกึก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 ก็มีเป็นระยะเพราะว่า CPU บางทีมันคิดไม่ทันนะ615บางทีก็มีบ้างแล้วก็การ์ดจอมันก็จะเป็น405ซึ่งถ้าใครดูรีวิว Snap 615 มาตลอดก็จะรู้ว่ามันอาการคล้ายๆกันนะฮะเรื่องของ ROM นะฮะ32 กิกชอบมากๆเลยนะฮะเหลือให้ใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีตรงที่ไม่แบ่ง partition ด้วยนะฮะนี่น้ำตาแทบไหลเลยนะฮะเนี่ยที่เก็บข้อมูลเนี่ยเหลือให้ใช้จริงๆประมาณ20 กว่าๆเลยนะจริงๆมันเหลือประมาณ20 กว่าๆนะฮะ20 กลางๆเลยนะฮะก็เป็นมือถือที่นดุดว่ามันให้โหมดแบบถ้าเป็นมือโปรในการถ่ายรูปนึกภาพไหมแบบเช่งเช่งอย่างเงี้ยนะฮะเวลาเข้ากล้องมันก็จะมีช้าบ้างอย่างเงี้ยฮะมีหน่วงหน่วงบ้างนะฮะ อันนี้คือโหมดโปรนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น auto ซิจะเข้าเร็วขึ้นไหม ตึ๊บพอเป็น auto ก็เข้าเร็วขึ้นนะฮะก็มันดูแบบเนี่ยคุณอยากถ่ายรูปอะไรคุณก็แบบคือคนอื่นใช้นิ้วแตะเราแบบเท่อะเราแบบ นี่มันดูโปรไหมอยากถ่ายอะไรเนี่ย แชร์พอให้นี่ฮะจะถ่ายรถแชร์ก็ให้นี่มันดูแบบเป็นกล้องกล้องจริงๆอะฮะแล้วมันหล่อมากเป็นมือถือที่สวยที่สุดตัวหนึ่งที่เคยจับมาเลยนะฮะแต่เลอะรอยนิ้วมือง่ายเหลือเกินฮะก็ใส่ถุงมือเล่นซะเลยไม่ใช่นะฮะก็ทนทนเอาหน่อยแล้วกันก็เช็ดเช็ดเอาหน่อยแล้วกันนะฮะถนอมถนอมมันหน่อยนะฮะข้อนี้คือข้อตำหนิเลยไปติดกระจกเนี่ยกระจกนิรภัยเนี่ยติดไม่ค่อยได้นะขอบมันยุบหรือมันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะติดไม่ได้สักร้านเลยอันนี้ตอนในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่น่าดูสืบมาเนี่ยยังไม่มีใครติดกระจกกันแตกของยี่ห้อนี้ได้เลยนะฮะรุ่นใหม่ๆทำได้หรือยังอันนี้ไม่รู้แต่ล่าสุดในวันเนี้ยที่รู้วันเนี้ย ยังทำไม่ได้ เอาว่าคุณจะซื้อนี่เพราะอะไรฮะหนึ่งเลย มันให้ความรู้สึกของความเป็นกล้อง กล้องมันดีฮะ ทั้งหน้าและหลังยอดเยี่ยมฮะ ถือว่าชอบมากๆนะฮะ กล้องหน้า work โอเคเลยนะฮะ จอสวยออกแบบดีไซน์ดีมากๆนะฮะ และนดุก็ยังเชื่อว่ามีคนที่ไม่เล่นเกมเยอะกว่าคนที่เล่นเกมนะฮะนั้นคอเกมนะฮะ ถ้าเป็นเกมแบบงงงงงงิ้งเนี่ยมันเล่นสบายอยู่แล้วนะฮะ จะเป็น Asphalt จะเป็นอะไรก็เล่นได้หมดนะฮะ เกมเศรษฐีเล่นได้หมด อย่าไปคิดว่าโอ้โหพี่เกมเศรษฐีเล่นไม่ได้หรอกพวกนั้นมันกราฟิกไม่ได้สูงเลยนะฮะ แต่ว่าในระหว่างการใช้งานจะมีกึกกึกบ้าง การสถาปัตยกรรมของ Big Little เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่ยังไงโดยรวม 12,000นะดูก็เทใจให้ว่านี่คือหนึ่งในมือถือที่ในราคา 12,000 บาท น่าซื้อมากๆตัวหนึ่งอยู่ดีนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีที่สุดทุกอย่างนะฮะ แต่คุณจะเอาอะไรฮะ12,000นะฮะไปเทียบ 20,000 มันไม่ได้นะฮะ มันไม่ถูกนะฮะ นี่คือมือถือที่ดีที่สุดตัวหนึ่งฮะในราคา 12,000 บาทนะฮะ ใครที่อยากได้นะฮะก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะฮะ ตามสบายสำหรับวันนี้เครื่องรีวิวนะฮะใครอยากได้อยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะทางเพจของเรานั่นเองนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากฮะ วันนี้เราต้องลำลาด้วย Lenovo Vibe Shot นะฮะ สุดยอดมือถือในราคา 12,000นะดูว่าค่อนข้างดีมากมากมากแล้วนะฮะ ในราคานี้ฮะ สวัสดีฮะ